ทำไมอะแม่
ทำไมถึงไม่มีชื่อ ไปสอบแล้วทำไมถึงไม่มีชื่อ
ก็ผมไปสอบแล้วครับแม่ แม่จะเอาอะไรกับผมอีก
แม่ว่ามันต้องมีการทุจริต ถ้าลูกไปสอบแล้วไม่มีชื่ออะ ก็ต้องมีการทุจริตแน่นอน ไปพบผอ.กับแม่ แม่ของขึ้นแล้วเนี่ย
เร็วๆเลยพ่อไป
พ่อ
แม่ใจเย็นๆเดี๋ยวพ่อพาไปเอง
ไปไปไปตายอยู่ไหนเนี่ย ขึ้นรถเร็วๆ
ผอ.คะมีผู้ปกครองมาขอพบค่ะ ดูนี่ค่ะ
หนึ่ง
มีอะไรเหรอคะคุณแม่
ทำไมถึงไม่มีลูกดิฉันในรายชื่อผลสอบคะผอ.ลูกดิฉันเป็นคนที่เรียนเก่งมาก สอบได้ที่หนึ่งตลอด แล้วทำไมถึงไม่มีชื่อทั้งที่มาสอบเนี่ย หรือว่าผอ.เนี่ย มีอะไรหมกเม็ดหรือเปล่าคะ อยากได้ค่าขนมสักแสนสองแสนหรือว่ายังไงล่ะคะ
คุณแม่คะ คุณแม่ใจเย็นๆนะคะ คุณแม่ถามลูกสักคำไหมคะ ว่าลูกเนี่ยทำไมผลสอบออกมาแบบเนี้ย ลูกเขาชอบเรียนไหม
ว่าไง
แม่ครับ แม่รู้ไหมครับ แม่เอาแต่ร้องเพลงอ่ะ แม่เคยสนใจลูกบ้างไหมอ่ะ ว่าลูกชอบอะไร ลูกก็ชอบดนตรีเหมือนแม่นะ แม่เคยให้ความสำคัญกับลูกบ้างไหม ถามความรู้สึกของลูกบ้างไหม ลูกไม่อยากเรียนวิทย์คณิตเลย ลูกอยากเป็นนักดนตรีเหมือนแม่
แน่นอน ฉันเคยเป็นเหมือนลูกฉัน ไม่นะ ฉันจะไม่มีวันทำให้ลูกฉันเป็นเหมือนฉัน ฉันไม่มีวันให้ลูกต้องมาตกระกำลำบากเช่นฉัน ฉันต้องให้ลูกได้เรียนดังใจ และฉันจะไม่เป็นแม่ที่ใจร้าย ฉันจะไม่มีวันทำแบบนั้น จริงๆ
คุณแม่คะ ตกลงคุณแม่ว่าไงอะคะ
เออเออเออ เออ เอออย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็ตามใจลูกแล้วกันนะ เออแม่ก็บังคับลูกมาเยอะแล้วนะ เมื่อกี้ก็ขอโทษผอ.ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่แม่คิดไม่ได้ว่าผิดนะ แม่คิดถูกนะ แต่ว่าแบบก็แม่ตามใจลูกแล้วกัน พ่อเนี่ยไม่รู้ชวนแม่มาทำไม แม่ไม่ได้จะมา ไปไปลูกกลับกันดีกว่า ขอโทษนะคะผอ.กลับก่อนนะคะ มีอะไรก็บอกได้นะคะผอ.
ค่ะค่ะค่ะโชคดีนะคะ
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะ
ค่ะ